วิธีเราจะเปลี่ยนเพจของเรา เราจะให้ Facebook ของตัวอื่น เข้ามามีสิทธิ์ กำหนดของเพจนั้นนะครับ คือเป็นอย่างนี้นะครับผมคือ Facebook ผมตัวนี้เนี่ยมันจะเสี่ยงนะครับมันเป็น Facebook ที่เกี่ยวกับขายไก่ มันจะเสี่ยงมาก ในการที่จะควบคุมของเพจตัวนี้ ช่างจานดาวเทียมตัวนี้นะครับ ผมก็เลยว่า ผมจะกำหนดตรงนี้นะครับ ผมจะกำหนดของตัวนี้นะครับให้มันไป ให้ Facebook ผมจะนำไปให้ Facebook อีก Facebook หนึ่ง เป็นตัวคุมนะครับก็คือมาที่ตรงนี้นะครับผมให้ไปที่พอเรามาที่หน้า เพจของเราแล้วก็ไปที่ดูแดชบอร์ดนะครับ พอดูแดชบอร์ดเสร็จแล้วก็เลื่อนมาที่คำว่า สิทธิ์การเข้าถึงเพจนะครับ ตอนนี้เพจตัวนี้มันควบคุมด้วย Facebook ของผมชื่อช่างคมหอพักเพชรดี ผมจะเปลี่ยนนะครับก็คือเพิ่มใหม่กดที่คำว่าเพิ่มใหม่นะครับ แล้วบอกว่าถัดไป ผมจะมากำหนดตรงนี้นะครับผมจะพิมพ์ Facebook ตัวใหม่ของผมให้มันมาควบคุมกับเพจตัวนี้เราหา Facebook ของเราที่มันดี ที่ไม่เคยผิดกฎนะครับเอามาควบคุม Facebook ตัวนี้โซลาร์เซลล์นะครับไฟฟ้าฟรีเนี่ยห้องผมเนี่ยตัวนี้ ผมจะให้มันอยู่นะครับจะให้มันควบคุมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็กำหนด อนุญาตให้บุคคลนี้ มีสิทธิ์การควบคุมโดยสมบูรณ์ผมก็กด ให้สิทธิ์การเข้าถึงนะครับจากนั้นก็ใส่รหัสนะครับผม รหัสของเราเนาะรหัสของ Facebook เรา รหัสผ่าน ต้องใส่รหัสผ่านให้ถูกนะครับถ้ารหัสผ่านถูกมันก็จะมาอยู่ตรงหน้านี้ ส่วนตรงนี้นะครับ ตัวนี้เราไม่ให้มาควบคุมตัวนี้ก็ได้นะครับถ้ามาควบคุมมันจะมีปัญหานะครับ ถ้ามาควบคุมมันจะมีปัญหาแล้วเราค่อยมาลบออกนะครับตอนนี้ให้ตัวนี้เขามีสิทธิ์ในการควบคุมนะครับ ทีนี้เราก็ มาเข้าที่ Facebook Solar Cell ตัวนี้นะครับผม พอเราเข้า Facebook Solar Cell เสร็จแล้วมันจะมีคำเชิญนะครับตรงนี้ นี่ เห็นไหม Facebook ตัวนี้ของผมมันเชิญ แล้วก็กดตรวจสอบคำเชิญนะครับ ตรวจสอบคำเชิญจากนั้นก็กดว่าถัดไป ก็ยอมรับที่เขาเชิญให้ไปควบคุมเพจตัวนั้น เสร็จแล้วก็สลับเลย เสร็จแล้วเพจของตัวนี้มันก็จะเข้ามาสู่Facebook ของ Solar Cell ที่ผมจะควบคุมนี่ Facebook Solar Cell ของผมตัวนี้มันจะควบคุมเพจ นะครับที่ผมเอามาใหม่เมื่อกี้นะครับผม เนี่ย ที่มันเอามาช่างจานดาวเทียมเมื่อกี้ตัวนี้เห็นไหมฮะ มันจะมาอยู่ ในกลุ่มนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะเอามารวบรวมเลยผมให้ เฟซ Solar Cell ตัวนี้มันควบคุมนะครับเป็น Facebook ตัวนี้ควบคุมเพราะว่า Facebook ตัวนี้ของผมนี่มันจะไม่มีผิดกฎไม่มีผิดอะไรเลยนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวผมก็ว่าจะลงใหม่แต่ยังไม่ผ่านนะครับตัวนี้ ยังไม่ผ่านยังไม่มีปัญหายังไม่ได้ผ่านเกณฑ์อะไรเลยก็ไม่เป็นไรครับผมจะเริ่มใหม่นะครับ ผมจะเริ่มใช้ตัวนี้มาควบคุมใหม่นะครับ เพราะว่าผมทำตัวนี้ยังไม่เสร็จ ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับเดี๋ยวให้มันเรียบร้อยดีก็น่าจะโอเคที่สุดนะครับผม เพราะว่าตัวนี้มันไม่เคย ผิดกฎเลยเราเข้ามาดูตรงนี้การแนะนำโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ ของผมไม่มีผิดกฎตัวนี้ผมก็จะเอามาไว้ในนี้นะครับ เพื่อนๆก็หาตัวไหนที่มันสมบูรณ์แบบที่สุด ก็หมายถึงว่าไม่เคยผิดกฎไม่มีอะไรเลย นะให้เป็นประมาณนี้นะครับผม ไม่มีปัญหาเลยเพจเฟซตัวนี้ ผมก็เลยให้มาควบคุม ทุกเพจเลย 1 2 3 4 5 5 เพจ นะครับ โอเคลองทำดูตามนี้ดูนะครับผม ลองทำตามนี้ดู และไอเฟซตัวเก่านะครับเดี๋ยวเข้ามาดูเฟซตัวเก่าดูนะ นี่ตัวนี้นะครับตึ๊บตัวนี้ มันยังมีตัวไหนอีกบ้าง ถ้ามันมีเราก็สามารถที่จะดึงออกไปได้ตัวนี้เรากดมาเพจ ตัวนี้เราไปลบออกก่อนนะครับ เรามาลบตัวนี้ออกนะครับผม ลบตัวนี้บอกว่าไม่ให้มันมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงก็ได้นะครับผมเราก็มาลบตัวนี้กดแล้วก็ลบนะครับกดตรงจุดจุด3จุดนี้นะครับ กดแล้วก็มาลบออกจากเพจไม่ต้องให้มันมาควบคุมเพราะว่าถ้ามันมาควบคุมเวลามันผิดกฎผิดอะไรปุ๊บมันจะมีปัญหามาถึงเพจนะครับเราก็จะสร้างรายได้ไม่ได้นะครับเนี่ย ลบออกจากเพจนะครับผม มากดลบออกจากเพจเลยนะครับ ไม่งั้น มันจะไม่สามารถที่จะให้เรา สร้างรายได้ได้นะครับ กดลบออกจากเพจแล้วก็เราก็ใส่รหัสเข้าไปนะครับ นี่ครับ พอเราใส่รหัสเสร็จแล้วเราก็กดเข้ามาเลยนะครับผมมันก็จะ ตัวนี้ก็จะหายไปนะเพจของตัวนี้เห็นไหมมันจะหายไปมันก็จะเหลือแค่อันเดียว มันจะไม่มีตัวเพจ นะครับเฟซของผมตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปควบคุมเพจนะครับเพราะเพจเนี่ยผมเอาวิ่งมาลงที่ Facebook ของโซลาร์เซลล์หมดแล้ว แยกแยะให้ออกนะครับ ระหว่าง Facebook กับเพจนะครับผม นี่ Facebook ตัวนี้นะครับ มันจะคุมนี่เห็นไหมฮะที่ผมดึงมาหมดจานดาวเทียมเมื่อกี้ที่ดึงมา ตัวอื่นผมดึงมาหมดเลย เดี๋ยวผมก็จะไปหาดึงตัวไหนที่คิดว่าน่าจะเสี่ยงนะครับ นี่นะครับมันก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม ระหว่าง Facebook นะครับ Facebook แต่ถ้าเพจนี่ อย่างนี้มันเข้ามาปุ๊บพอเรากดตัวนี้มามันก็จะมีย่อยๆมานะครับ อย่างเพจมาปุ๊บนี่มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะบอกว่าเพจเลยนะครับ เห็นไหมสังเกตดูถ้าอ่านดูดีมันจะบอกว่าเพจเลยนะครับ สำหรับโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ โซลาร์เซลล์ของผมตัวนี้มันจะควบคุมเพจ หลายเพจเลยนะครับ หลายเพจ 1 2 3 4 5 5 เพจนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมลักษณะอย่างนี้ เราจะมาดันรวมให้โซลาร์เซลล์ไฟฟ้าฟรีและสาระทั่วไปนี่มันควบคุมเพจนะครับ ควบคุมเพจหลายๆเพจนะครับ วิธีย้ายก็ย้ายประมาณนี้นะครับผมโอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ถ้าอยู่ใน YouTube ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผม ยังไงเพื่อนๆก็จะได้สาระความรู้อย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆ ผมจะพยายามหาความรู้หาสาระดีๆ ลงทำเป็นคลิปลงให้ดูนะครับผมก็อย่างน้อยก็อาจจะแก้ขัด เพื่อนหลายๆ คนหลายๆท่านที่เจอนะครับ ก็ดูคลิปผมแล้วก็จะได้แก้ปัญหาได้นะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับ ที่จะทำให้คลิปของเราเพจของเรานะครับ สามารถสร้างรายได้ ต่อไปนะครับได้นะครับผม